ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honor นะครับนั่นก็คือเจ้า HONOR Magic V3 นั่นเองครับเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างกับเจ้า HONOR Magic V3 เครื่องนี้ครับผมเป็นมือถือจอพับระดับ High End นะครับที่บางที่สุดเพียงแค่ 9.2 มิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีและก็ AI ขั้นสุดควบคู่กับฟีเจอร์สุดล้ำครับสโลแกนของเขาก็คือพับที่บางกว่าทนทานกว่าครับในราคาค่าตัวอยู่ที่ 54,990 บาทครับผมเป็นมือถือจอพับนะครับที่ราคาดีมากๆเลยนะเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้มานะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะแน่นอนเนาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือจอพับมาไว้ใช้งานสักเครื่องนะครับในครั้งนี้ผมได้มากับตัว Honor Magic Pen นะครับก็ใช้งานควบคู่กันไปนะครับผมตัวกล่องของเขานะครับจะเป็นสีดำแบบนี้ Honor Magic V3 นะครับพรีเมียมมากๆเลยสำหรับตัวกล่องของเขามาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับว่าเฮ้ยภายในกล่องเนี่ยมีอะไรให้มาบ้างนะครับแกะกล่องออกมาแล้วก็จะเจอตัวเครื่องของเราอยู่ตรงนี้นะครับถูกห่อด้วยกระดาษที่บอกในเรื่องการใช้งานตรงนี้นะครับผมก็อยู่ตรงนี้เนาะสำหรับตัวเครื่องของเราแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่รองตัวเครื่องเฉยๆนะครับภายในเนี่ยไม่มีอะไรนะไม่ต้องไปแงะดูนะครับผมลองดูแล้วก็คือไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับในเรื่องตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาแบบจัดแยกเป็นเซตมาแบบพรีเมียมมากๆเลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวสายชาร์จนะครับผมก็จะเป็นตัว Type A to Type C สีขาวครับก็สวยงามดีแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหัวชาร์จของเขานะครับหัวชาร์จที่แถมมาเนี่ยก็จะเป็นหัวชาร์จสีขาว100 วัตต์นะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับสูงสุดอยู่ที่66 วัตต์นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนตัวเข็มจิ้มถาดใส่ซิมมีคู่มือแล้วก็มีเคสมาให้นะครับก็อุปกรณ์ภายในกล่องให้มาแน่นๆเลยนะครับพรีเมียมมากๆเลยสำหรับตัวเซตที่เขาให้มานะถือว่าโอ้โหทำออกมาสมราคามากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยผมได้ลองจับลองสัมผัสมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นมือถือจอพับได้ที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะถึงแม้ว่าจะใช้งานมานิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเอามาโหลดแอปโน่นนี่นั่นเนาะก็ตัวนี้นะครับจาก feeling ที่ผมได้ลองพับได้ลองใช้งานมาเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะถ้าเราไม่อยากใช้จอใหญ่นะครับทุกคนเราก็พับแล้วก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยเนาะก็เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยไม่ต้องระวังอะไรเยอะเลยนะครับถือก็แน่นมือกระชับมือดีนะครับตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้แบบก้องแก๊งกอบแก็บนะครับก็ถือแบบโอ้โหมีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับดีไซน์ตัวเครื่องของเขานะครับเวลาเราพับแล้วเนี่ยก็ความหนาจะอยู่ที่ 9.2 มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นมือถือจอพับที่บางที่สุดเลยเนาะแต่ถ้าเรากางออกมาแบบนี้ปุ๊บยิ่งบางไปกว่านั้นนะครับผมก็ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ 4.35 มิลลิเมตรนะครับทุกคนก็คือบางมากๆเลยไม่รู้ว่าเขาเอาพวกบอร์ดพวกแบตเตอรี่เนี่ยไปใส่ไว้ยังไงนะครับบางมากทาง Honor เนี่ยทำออกมาได้แบบโอ้โหได้สุดมากครับ ถือได้ว่าเป็นมือถือจอพับได้ที่บางที่สุดเลยเนาะณตอนนี้นะครับดีไซน์ของเขานะครับถ้าเราพับแบบนี้แล้วจอด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับทางด้านขวามือเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับทุกคนก็จะเห็นเสาสัญญาณอยู่ตรงนี้นะครับก็มีเยอะมากๆเลย ตรงพอร์ตของเขานะครับ ตรงนี้จะเป็น Type C มีลำโพง มีไมค์สนทนานะครับ แล้วก็ตำแหน่งตัวถาดใส่ซิมเนี่ยก็จะเป็นแบบนาโน1แล้วก็นาโน2นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนตัวแกนพับของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบวันวาวเนาะ แล้วก็ด้านบนนะครับมีลำโพง มีเซ็นเซอร์ IR มีเสาสัญญาณ มีไมค์สนทนานะครับ แล้วก็ฝาหลังของเขาก็จะเป็นตรงโมดูลกล้องนะครับ โดดเด่นสะดุดตามากครับ สวยมาก ผมชอบตัวดีไซน์โมดูลกล้องของเขามากๆเลยนะครับ ฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นผิวแบบด้านนะครับ หยิบจับเนี่ยละมุนมือดีมาก โดยรวมแล้วถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องของเขานะครับอยู่ประมาณ 220 กว่ากรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากเนาะ ถือใช้งานมือเดียวก็โอ้โหแน่นมือกระชับมือดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนการใช้งานแบบหน้าจอนอกเนี่ยก็ใช้งานได้ครบได้ดีเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยากดูคอนเทนต์หรือว่า อยากดูอะไรที่มันแบบหน้าจอใหญ่ๆ ผมว่าใช้งานแค่แบบจอนอกเนี่ยก็โอเคเลยนะครับผม ในส่วนตัวสเปคการใช้งานของเขานะครับ หน้าจอนอกได้ไซส์มาที่ 6.43 นิ้วนะครับ เป็นจอ OLED refresh rate 120 Hz ก็ตัวนี้เนี่ยค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 5,000 nit เลยนะ การใช้งานกลางแจ้ง การใช้งานอะไรต่างๆคือดีอยู่แล้วนะครับ feeling ในการ touch การใช้งานคือแบบโหลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วเนาะ พอเรากางออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ มือถือที่แบบหน้าจอใหญ่ครับผม ขนาดหน้าจออยู่ที่ 7.92 นิ้วนะครับ เป็นจอ OLED LTPO นะครับ 120 Hz ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,600 nit นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้จุใจเลย เอาไว้แบบอ่านข่าว หรือว่าเอาไว้ดูพวกกราฟหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูได้แบบเต็มตาเลยนะครับ หรือว่าจะดูคอนเทนต์ หรือว่าจะเล่นเกมก็ได้ครับทุกคน กางออกมาแล้ว และที่สำคัญนะจากที่ผมได้ลองใช้งานมา ถ้าเทียบกับมือถือจอพับที่ผมได้ลอง test ลองเล่นก่อนหน้านี้เนี่ย อันนี้คือดีมากเลยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเรา กางออกมาเราจะเห็นตรงรอยย่นตรงพับตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหเทคโนโลยีคือแบบ Honor เนี่ยเขาแบบขั้นสุดเลยเนาะ เวลาเรากางใช้งานเนี่ยเราแทบดูไม่ออกเลยนะครับว่านี่คือมือถือจอพับได้ เพราะว่ามันมองไม่เห็นรอยย่นนะครับ ยกเว้นจะโดนแสงหรือว่าเราตั้งใจจะมองจริงๆเนี่ยถึงจะเห็นรอยย่นของเขารอยพับของเขานะครับ อันนี้คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่เห็นในส่วนตัวรอยย่นรอยพับตรงนี้เลยนะครับ แล้ว touch เนี่ยคือแบบ เนี่ยครับ touch ใช้งานแบบติดมือดีมากเอาจริงๆเลยนะ ก็เป็นมือถือจอพับได้ที่ทำออกมาได้ดีจริงๆครับ ใครที่อยากจะได้แบบมือถือจอพับได้ที่แบบใช้งานเวลาแบบอยากใช้งานปกติทั่วไปก็พับใช้งานจอเล็ก ๆ หรือว่าต้องการใช้งานที่แบบหน้าจอใหญ่ ๆ ก็กางออกมาใช้แบบนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยคือแบบโอเคดีมากๆเลยนะครับ ก็ในส่วนตัวชิปของเขาเนาะก็จะเป็นตัว Snapdragon 8 Gen 3 ครับผมเป็นตัวแรงอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ตัวนี้ให้ทุกคนดูคะแนน AnTuTu ของเขานะครับผมก็ test ออกมาก็ประมาณนี้เลยครับ ซึ่งคะแนนในระดับนี้เนี่ยซึ่งมันแรงมากๆอยู่แล้วนะครับ ใช้งานอะไรต่างๆก็ได้ลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับ เราจะเปิดหลายแอปก็ใช้งานได้ลื่นไหล smooth ครับ จะเล่นเกมก็โอ้โหสบายอยู่แล้วนะครับ ชิประดับนี้เนาะเขามาพร้อมกับแรม 12 กิกนะครับ แล้วก็ตัวหน่วยความจำเนี่ยให้มาที่ 512 กิกครับ ซึ่งเพียงพอเหลือเฟือเลยนะครับผม ในเรื่องตัวหน่วยความจำแล้วก็ตัวแรมของเขานะครับ ในส่วนของการใช้งานตัวกล้องนะครับผมก็กล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยก็จะมี 2 ตัวเนาะมีหน้าจอนอกตรงนี้ตรงนึง แล้วก็มีในส่วนตัวหน้าจอในของเขานะครับอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับผมก็ได้ความละเอียดมาเท่ากันเลย ความละเอียดอยู่ที่ 20 เมกะพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ทั้ง 2 ตัวเลยสำหรับตัวกล้องหน้าเซลฟี่ของเขานะครับ แล้วก็กล้องหลังของเขาเนี่ยก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซลนะครับทุกคน เซ็นเซอร์เนี่ยก็จะเป็นตัว Sony IMX 906 นะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.6 ขนาดเซ็นเซอร์ก็อยู่ที่ 1 ต่อ 1.56 นิ้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวเลนส์ซูมเนาะ ความละเอียดอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 3.0 เป็น LiDAR Matrix Auto Focus นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวกันสั่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมชอบมาก ๆ เลย เลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ 40 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ครับผม แล้วก็มีกันสั่นมาให้ด้วย การใช้งานคือใช้งานได้ทั้งกล้องหลักกล้องซูม กล้องมุมกว้างครับ ใช้งานได้ครบแน่นอน เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มจริง ๆ ครับผม เป็นมือถือจอพับได้ที่สเปคเนี่ยคือแบบดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวจอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใช้งานตัวกล้องให้มาครบเลยนะครับ อันนี้คือตัว UI การใช้งานของเขาเนาะ ถ้าเรากางออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะ แต่ถ้าอยากจะใช้งานแบบสะดวกสะดวกเลยผมว่าเนี่ยครับ ถ่ายในจอพับเนี่ยคือแบบโอเคเลยเนาะ มีโหมดต่างๆให้ใช้งานครับ ทำหน้าชัดหลังเบลออยู่ตรงนี้นะครับ กลางคืนภาพบุคคลก็แน่นอนครับ มาพร้อมกับ Harcourt Studio ครับผม ก็มี 3 สไตล์ให้เราเลือกใช้งาน อันนี้คือผมชอบมากเลย ขาวดำก็ชอบ โทนน้ำตาลก็ชอบ แล้วก็โทนแบบสีสันสดใสเนี่ยก็ชอบนะครับ ในเรื่องตัวฟิลเตอร์ Harcourt Studio ของเขา อันนี้คือดีมากครับ ใครที่ชอบเหมือนผมก็น่าจะถูกใจแน่นอนครับ อันนี้เป็นปกติเนาะ ก็มุมกว้าง ตัวภาพเนี่ยคือตรงมากเลยนะครับ ไม่มีความแบบบิดเบี้ยวเลยเนาะ 1x 2x แล้วก็ 3.5x ครับ ก็แบบโหรายละเอียดคือชัดเจนดีอยู่แล้ว ในส่วนตัววิดีโอของเขานะครับ เราสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 60 fps นะครับทุกคนก็เลือกใช้งานได้เลยเนาะ อันนี้เป็นโหมดภาพยนตร์นะครับ โหมดมือโปร เพิ่มเติม โอ้โห มีมาให้ใช้งานเยอะเลยนะครับ ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องนะครับ จากที่ผมได้ลองสัมผัสลอง test นิดหน่อยเนี่ยก็โอ้โหชอบมากครับ อันนี้บอกได้ตามตรงเลยว่าเขาให้มาสุดจริง ๆ ครับ ในส่วนของการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเขาก็ใช้ความจุอยู่ที่ 5,150 มิลลิแอมนะครับ ก็จะเป็นตัว Honor Silicon Carbon Battery นะครับ มาพร้อมกับตัวชิป Honor E1 ชิปนะครับผม แล้วก็ตัวชาร์จของเขาก็ชาร์จแถมหัวชาร์จมาให้ 100 วัตต์เนาะ ก็รองรับชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 66 วัตต์นะครับ แล้วก็ Wireless Charge เนี่ยรองรับอยู่ที่ 50 วัตต์เลยนะครับผม ตัวเวอร์ชันของเขานะครับ UI เนี่ยก็จะเป็นตัว Magic OS เวอร์ชัน 8.0.1 นะครับแล้วก็ Android เป็น Android เวอร์ชัน14 ทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ IPX8 ครับผมแล้วก็ลำโพงก็เสียงดีมีมิติแน่นอนครับเป็นยังไงบ้างครับผมกับมือถือจอพับระดับ High End ของทาง Honor นะครับนั่นก็คือเจ้า Honor Magic V3 นั่นเองครับจากที่ผมได้สัมผัสมานะก็คือแบบโอ้โห feeling เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญจากที่ผมได้ลองใช้งานมานะผมใช้งานมาเนี่ยผมแทบจะแบบไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลยนะครับในเรื่องตัวความแข็งแรงตัวการพับเนี่ยทาง Honor เขาก็ confirm ไว้ว่าสามารถที่จะพับใช้งานได้มากกว่า 500,000 ครั้งนะครับถ้าเราใช้งานไป 4 ปีเนี่ยเราก็พับได้เลยนะครับวันละ 350 ครั้งแน่นอนไม่มีใครพับขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ปกตินะครับในเรื่องความแข็งแรงทนทานก็โอ้โหมีอยู่แล้วนะครับแต่จากที่ผมได้ลองนะถ้าเราใช้งานแบบไม่ต้องการอะไรที่มันจอใหญ่ๆเนี่ยก็ใช้งานตรงนี้ก็ใช้งานได้แบบง่ายสะดวกครับแต่ถ้าเราอยากจะดูคอนเทนต์เราก็ค่อยกางออกมาก็ยิ่งสะดวกไปใหญ่เลยนะก็เป็นแบบ ใช้งานจอเล็กก็ได้ใช้งานจอใหญ่ก็สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคคลิปนี้ผมมาเล่ามาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้ก่อนแล้วกันผมขออนุญาตเอาไปใช้งานแบบเต็มๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะกลับเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งในคลิปรีวิวเต็มนะครับผมโอเคลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ